ไม่ได้ดึงมันตึงเองฝ้าจางหายดูเด็กลง สูตรฝ้าจางหน้าเด็กวันนี้เราจะใช้ข้าวสารค่ะ เอาข้าวสารไปล้างน้ำเอาฝุ่นออกก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็มาเตรียมนมต่อนมจะใช้เป็นนมแม่มีกระป๋องเหล็กแบบนี้ ใส่แก้วแล้วก็เอาไปอุ่นร้อนในไมโครเวฟหรือว่าจะเอาไปต้มก็ได้ เสร็จแล้วก็เอามาเทให้ท่วมข้าว แล้วก็แช่ทิ้งไว้อย่างน้อย 1 ชั่วโมง พอแช่ได้ที่แล้วเราก็จะเทเอาแต่น้ำนะคะ เสร็จแล้วก็จะเติมน้ำมันมะพร้าวลงไป เพื่อเติมความชุ่มชื่นให้กับผิว ส่วนใครอยากลดฝ้าหน้ากระจ่างใสให้ใส่ผงสามเนียนสมุนไพรพอกหน้าขัดผิวลงไปด้วย จะช่วยลดเลือนทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียน พอใส่ส่วนผสมทุกอย่างครบแล้วก็คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็นำไปพอกหน้าให้ทั่วๆ พอกหนาๆได้เลยนะคะ สูตรนี้จะเหมาะกับคนที่มีปัญหาฝ้าหนา หน้าขาดความกระชับแล้วก็มีริ้วรอย พอพอกแล้วล้างหน้าให้สะอาด หลังพอกแบบนี้เป็นประจำ ผิวจะเนียนนุ่ม อิ่มฟูกระชับแล้วก็หน้าใสวิ้ง ใครที่สนใจผงสามเนียนพิกัดที่ตะกร้าเลยจ้า